สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า หลังจากที่สมาคมเนี่ยเปิดตลาดไปแล้วเนี่ยราคาทองเคลื่อนที่อยู่แบบเนี้ยเหมือนขึ้นไม่ค่อยได้เลยนะ ตกลง จะลงแล้วใช่ไหม แล้วคนที่ติดซื้ออยู่ทำยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน กันด้วยนะครับ คืนนี้ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นคืนนี้โอกาสผันผวนสูงมาก นะครับ ตัวเลขวันศุกร์นะครับที่ทำให้ราคา มันเกิดการปรับตัวลงมาเนี่ยมันจากอะไรในช่วง 3 ทุ่มเนี่ย ตัว Prelim UOM นะครับ Sentiment เนี่ย Consumer Sentiment ตัวเนี้ย University of Michigan นะตัวเนี้ย เป็นความเชื่อมั่นนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 82.9 คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นที่ 84.1 แต่ออกมาเนี่ยยิ่งกว่าที่คาดการณ์นะมากกว่าตัวเลขเดิมอีก ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น แสดงว่าส่งผลไม่ดีนะกระทอง ที่ 86.4 เป็นลบนะครับ ในส่วนของ inflation นะครับ ตัวนี้เนี่ย เงินเฟ้อเห็นไหม 4.6% เงินเฟ้อลดลงระดับ 4.0% ก็แสดงว่าทองเนี่ยเขามีนัยยะลงตั้งแต่ คืนวันศุกร์แล้วครับ คราวนี้มาดูกันต่อ กองทุน SPDR ไม่เปลี่ยนแปลง นี่เป็นตัวเลขเมื่อเช้านะครับพี่ ยังคงถือครอง 1,044.61 ตันนะครับ เนี่ยเมื่อเช้า 1,877 เนี่ย สูงกว่า แนวต้านนะ แนวต้านอยู่ 1876 ใช่ไหมแสดงว่าเมื่อเช้ายังมีราคาสูงๆอยู่ แล้วก็ไม่เจอแล้วในตอนบ่ายนะครับ ตัวที่เป็นตัวแปรเลยนะครับ นี่คือหน้าตาพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับ เขาเริ่มมีแรงขายออกมาอย่างเงี้ย ก็ส่งผลลบต่อทอง คิดง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Treasury Yield นะครับ ที่พี่ๆเห็นตามสำนักข่าวทั้งหลายนะครับ ต่ำกว่า 1.6 นะครับ ก็เนี่ย อันนี้ 1.46 เลย แต่เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เป็นผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะ ถ้าปรับตัวขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ไม่ดี นะครับ ทองไม่ชอบนะครับ ส่งผลลบนะ แบบนี้ ไม่ใช่ตัวแปรไม่ได้มีแค่นี้ ตัวแปรมีตัวหนึ่งที่สำคัญละ คืออันนี้ครับ นี่คือ Dollar Index นะครับ Dollar Index เนี่ยเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเนี้ย เราก็ตีกันมาตั้งนานแล้วนะ จนกว่าจะเบรกอ่ะ ก็ถ้าหากว่าปรับตัวลงเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าสีแดงๆนี้นะครับ แต่ถ้าปรับตัวขึ้นเนี่ยเขียวๆแบบนี้เนี่ย ลบนะครับ ลบต่อทองนะครับ indicator ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยก็ตีเส้น trend line ลากขึ้น สัมผัสจุดสูงเนี่ย จุดต่ำเนี่ยก็ยกสูงขึ้นแบบนี้ ตอนนี้ยืนสูงกว่า 90.49 นะครับ อยู่ที่ 90.52 นะครับ ถ้ายิ่งปรับตัวขึ้นก็ยิ่งส่งผลลบ ต่อทองนะครับ สิ่งที่ตรงข้ามกันกับตัว dollar index ดอลแข็งใช่ไหม งั้นบาทอ่อนเลย วิธีการวัด 100 อยู่ข้างล่าง 0 ข้างบนนะครับสำหรับอันนี้ท่านที่ฟังอยู่บ่อยๆ เห็นอาจจะเบื่อแล้วนะครับ แต่ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเจอก๊อฟครั้งแรกเนี่ย ก็เนี่ย เขาจะตีออกด้านข้างแบนๆเนี่ยเรียกว่า sideway นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 31.02 เห็นไหมครับ พูดทุกวันน่ะกลัวเบื่อเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นแนวรับที่แข็งจริงๆครับ ถ้า test แล้วไม่หลุดเขาก็จะเด้งเลย แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปที่ 30.88 ระดับฟิโบนัชชี 38.2% แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิด เขาขึ้นเลยล่ะน้องก๊อฟเนี่ยจาก 31.02 เนี่ยไม่หลุดเนี่ยเช็คชื่อเลยนะเนี่ยเช็คมาเรียบร้อยแล้วเด้งมีแนวต้าน 31.15 ครับ ผ่านไหมถ้าปรับตัวขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเขาต่ำนะ เนี่ยศูนย์เลยนะเขาต่ำมาก ฉะนั้นโอกาสที่บาทอ่อนเนี่ยก็ยังคงมีนะบาทอ่อนก็ส่งผลบวกต่อราคาทองนะครับ แต่ว่าถ้าบวกได้ทีละน้อย ซึ่งมันไม่แบบ สัมพันธ์ไงกับการลงของ spot ทองเนี่ย ทองก็ยังลงอยู่นะ มาดูกันดีกว่านะครับ นี่เป็นทองคำแท่งในช่วงบ่ายนี้นะครับเอาพูด 965 ก่อน ทองคำแท่ง 965 ตอนนี้อยู่ที่ 27,410 โห เมื่อเช้าสูงกว่านี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 27,460 ครับ ตรงนี้ครับ ระดับแนวรับ ฟิโบนัชชี 50% เราพูดกันมาทั้งอาทิตย์นะ เจอจนได้นะครับ indicator ปรับตัวลงมาแล้วนะ ตี trend line เห็นไหมครับเนี่ยตีลากเส้น ฟึบ ชนครึ่งทาง เด้งขึ้น นึกว่ายืนแล้วนะ ยืนไม่ได้ทิ้งตัวลง ปรับตัวลงแบบนี้ ส่งผลลบนะ แสดงว่าแนวโน้มเขาลงนะครับเนี่ย แบบเนี้ย ตอนนี้อยู่ 27,410 อันเนี้ยรับแรกเลย 460 รับถัดมา 27,140 แถวนี้ครับ เนี่ยครับ ที่ชนเนี่ย แถวนี้ครับ แถวเนี้ย แถวเนี้ย เนี่ย ชนทั้งนั้นแหละเพียบเลย เนี่ย เพียบเลยนะ นี่เป็นแนวรับถัดมาและแนวรับสำคัญ 26,730 ตรงนี้ครับ ระดับฟิโบนัชชี 38.2% อันนี้เป็นการวัด หาเป้าขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ 61.8 ฉะนั้นชุดลงพวกนี้ ถือว่าสำคัญหมดเลยนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้านนะครับ 27,740 ครับ แถวนี้ครับ เราคุยกันบ่อย แถวนี้ แถวนี้ นี่ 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 แถวนี้ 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 เนี่ย 740 นี่ไง อันนี้ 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 นะครับ เป็นต้านแรก ถ้าวันนี้เด้งไม่ผ่านแม้แต่อันนี้นะ โอกาสลงสูง แล้วถ้าเกิดผ่านแล้วน้องก๊อฟจุดนี้เนี่ย ก็จะมีแนวต้านถัดไป 28,190 แถวนี้ครับ และปลายไส้เทียนตรงนี้ 28,300 ครับ แถวนี้ 300 310 อ่ะ วันนั้นแล้วก็ทิ้งเนี่ย ดอกใหญ่ๆ แล้วไม่หลุดนะครับ แล้วก็เด้งกลับ วันนี้ก็ดูว่าหลุดไหม คราวนี้กลับไปดูในกลุ่มร้านทอง พี่ๆที่ลงทุนทองคำ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 28,448 บาทครับ ถ้าหากว่ารับไม่อยู่ ก็ถึงแนวรับนี้อยู่ที่ประมาณ 28,117 บาทครับ และแนวรับสำคัญด้านล่างตรงนี้นะเนี่ยที่ชนเนี่ยแถวเนี้ยสำหรับกลุ่มร้านทองและพี่ๆลงทุน 49 นะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่ 27,692 จะเป็นแนวรับถัดไปที่จะแข็งๆเลยนะครับ แนวต้าน 28,738 บาทตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ขึ้นถึงไหมวันนี้ถ้าขึ้นมาได้แถวนี้แล้วฝ่าขึ้นไปได้โอกาสขึ้นต่อมีแต่ถ้าขึ้นแม้แต่ราคาเนี้ยถึงไม่ถึงอ่ะขอให้พี่รู้ไว้เลยครับ พี่เจอแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยแล้วครับผม แนวต้านถัดไป 29,204 บาท แถวนี้ครับ เนี่ยเส้นนี้เลย ระดับฟิโบนัชชี 61.8% ตรงนี้นะครับ เจอบ่อยชนเบรกด้วยหลายครั้งแล้วด้วย สูงสูงอ่ะอย่าไล่ซื้อถ้าติดอ่ะเวลาลงมันแรงมันอึดอัดมากนะก็เรียนพี่เลย และแนวต้านถัดไปปลายไส้เทียนบนนี้ที่พี่เห็นนั่นคือ 29,318 บาทครับ indicator ปรับตัวลงไม่ต้องคิดมาก มันซัดใส่แน่นอนครับ ไม่เย็นนี้ก็คืนนี้แหละนะครับถ้าส่งแบบนี้ กลับมาดูในส่วนของ GO นะครับ GO ภาพนี้ก็ในช่วงบ่ายนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 1,866 แนวรับ 1,861 ครับ แถวเนี้ยหลุดไหม ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปเนี่ยที่ชนกันเยอะๆเนี่ยแถวเนี้ย 1,846 เหรียญและ 1,827 เหรียญครับแถวนี้ครับ นี่เป็นระดับฟิโบนัชชี 50% พูดง่ายๆตีร้อยขึ้นมาฟึบชน 78.6 วิ่งล่วง test 61.8 ในตอนนี้ถ้าหลุดก็วิ่งหา 50 เนี่ยวิธีคิดมันเป็นแบบนี้ เอาวิธีคิดไปนะครับ แนวรับแนวต้านน่ะวันสองวันก็ลืมแล้วครับพี่ วิธีคิดจะอยู่กับพี่ไปอีกนานเลยครับ แนวต้านนะครับ 1,887 เหรียญครับ ระดับฟิโบนัชชี 70% แถวนี้เห็นไหมชนเยอะเห็นนะ พอหลุดพัวลงมาเนี่ยกลายเป็นต้านเลย ถ้ายืนได้แถวนี้นี่เป็นต้านที่แข็งแล้วนะโอ้โอกาสถึงนี่ยังยากเลยเนี่ย เพราะแสดงว่าต้องขึ้นร่วม 20 กว่าเหรียญ แต่ถ้าขึ้นมาถึงจะมีแนวต้านถัดไป 1,910 ครับ ระดับนี้ครับ ระดับฟิโบนัชชี 78.6% และไส้เทียนที่พี่เห็นเนี่ยชนพักชนพักอยู่เนี่ยแถวเนี้ย 1,915 indicator ปรับตัวลง ตี trend line ให้ดู สัมผัสกัน เห็นไหมครับ ยิงมายาวๆ หลุด ตอนแรก test อยู่ตรงกลาง อันนี้หลุดตรงกลางแล้วด้วยเนี่ย ปรับตัวลงนะครับ ก็ต้องดูว่าหลุดไหม 1,861 ก็ตามรับนี่เลยครับ ที่เราจะต้องเจอกัน คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future นะครับ ซีรีส์ M 100 อยู่ข้างบน 0 อยู่ข้างล่าง วัดขึ้นไปเทสต้าน 112.8% ชนกี่ครั้ง 1 2 3 โอ้ 3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ย 28,370 มันชนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว หลายท่านก็ยังถามก็อยู่เลยว่า พี่ซื้อได้ไหมว่าจะรู้ไหม ขึ้นมาชนขนาดนี้ ถ้าเกิดไม่ไปนี่ไฮเลยนะ นี่มันก็ล่วงมาแล้วเนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวรับก่อน 27,550 หลุดไหมเท่านั้น ตรงนี้ 88.6% ถ้าหลุดจะวิ่งหา 27,210 ทันที เดี๋ยวดูกันเนี่ย ถ้าหลุดก็จะวิ่งหาเนี่ย แต่ถ้าไม่หลุดก็เด้งกลับ พี่ดูนะว่าวันที่ผ่านมาเขาลงทั้งช่องเลยนะ คือตลาดมันแรงมากนะครับ แล้วถ้าหลุด 27,210 แล้วน้องก๊อฟกันนี่ไง ทีละสเต็ป 26,940 ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แถวนี้ครับ แถวนี้ครับ มาดูแนวต้าน 27,940 แถวนี้ระดับฟิโบนัชชีเนี่ย แถวตรงนี้เคยไปรับสำคัญที่ห้ามหลุด พูดทุกคลิปเลย ซึ่งก็ไม่ทราบหรอกหลุดหรือไม่หลุดพี่ แต่ถ้าหลุดแล้วมันจะอาการแบบนี้ครับ เท่านั้นเอง บอกก่อนนะครับ ก็ไม่ทราบหรอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่รู้แต่ว่าถ้าสัญญาณหน้าตาแบบนี้โอกาสที่ขึ้นไปที่เท่าไหร่ อันเนี้ยคุยกันได้ แต่ถ้าจะมาแบบ วันนี้จะขึ้นหรือจะลงเท่าไหร่ โอ้ อันนี้เชิญป้ายหน้าเลยนะครับผม มีคนเก่งกว่าผมเยอะแยะเลยครับผม ถ้างั้น ต้านถัดไป 28,230 ไส้เทียนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 โอ้ เพียบ เพียบแล้ว แสดงว่านี้เป็นแนวต้านที่แข็ง และแนวต้านสุดท้าย ระดับฟิโบนัชชี 112.8% 28,370 นี่คือแนวต้านครับ เนี่ย ลากเส้นเลย หลุด trend line หลุดครึ่งหนึ่งด้วย งูก็ลงดิ อย่างเงี้ย คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Spot ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 1,860 เหรียญ เดี๋ยวช่วงบ่ายตอนแรกไม่ถึงหรอก พอก็ตีเส้นนี้ฟึบส่งหาพี่ๆ เขาเริ่มพักเลยเนี่ย 60 ก็ 60 ชุดนี้ ตีลงมาฟึบขึ้น ชนต้านระดับ 78.6% ที่ 1,898 มันเป็นรับและต้านสำคัญเมื่อวันศุกร์จำได้ไหมครับ คือเป็นแนวรับเพื่อเด้งขึ้นก็ได้ หรือจะเป็นแนวต้านถ้ายืนไม่ได้จะปรับลงก็ได้ ก็ไม่ได้พูดกวนๆนะ ก็พูดจริงๆนะครับ ก็เนี่ยมันไม่ผ่านต้านนะ ก็พักตัวลงนะครับ ที่ 1,876 จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านไปเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ย 1,876 1,898 ถ้าต้านถัดไปก็ 1904 ก็มุมมองส่วนตัวก็ว่างั้นจริงๆอ่ะ 1904 ถ้าเกิดเขายืนไม่ได้ให้ระวังการพักตัวไว้ด้วย กลายเป็นสิ่งที่เราคุยกันก็ไม่ได้แม่นนะ แต่ทุกอย่างอ่ะ คือมันเป็น มันตักกะได้พี่ มันว่าด้วยสมการตัวเลขแล้วมันก็เจอจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็เริ่มพักลงมาแล้วนะครับ ฉะนั้นแนวรับที่ให้ไว้คือ 1,860 มันคือตรงนี้พอดีเลย เพราะวันศุกร์ก็ให้พี่ๆไว้อยู่ประมาณ 64 หรือ 66 ประมาณนี้ก็จำตัวเลขไม่ได้ เมื่อเช้าก็ตั้งซื้อเหมือนกัน แต่ชักมือกลับแทบไม่ทัน ผมไม่งั้นมือขาดเลยเนี่ย เพราะว่ามันดูเดี๋ยมันลงอ่ะ สัญญาณมันปรับลงอ่ะ มันซื้อไม่ได้นะ คือซื้อเนี่ยฝืนแนวโน้มเลยนะพี่ คือซื้อแต่ผมเชื่อว่าออกไม่ทันหรอก เพราะนี่มันเป็นรายวันนะ ลงเป็นสายฟ้าเลย โอ้โห อย่างนี้ลงต่อนะเนี่ย รับแข็งๆเลยคือ 1,851 เหรียญครับพี่ ก็ขออนุญาตเรียนว่า ตรงนี้มันคือ 61.8 นะ ถ้าหลุด พี่ดูเดน้องก๊อฟแล้วถ้าหลุดไปไหนอ๋อ 1,800 ต้นเลยพี่ วันนี้ทักคำถามนี้ก๊อฟเยอะ แต่ก๊อฟใส่มาให้ตรงกลางเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยที่ชนอ่ะที่ชนเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย เนี่ยประมาณปลายไส้เนี้ย นั่นคือ 1,842 ครับ คิดดูเลยว่าถ้าเกิดมันหลุดอันเนี้ย แล้วมันไม่ใช่พักแถวเนี้ย มันมาพักแถวเนี้ยโอ้โลกเปลี่ยนสีเลยนะครับ อ่ะ จบแล้ว วันนี้มีเท่านี้แหละ คืนนี้ตัวเลขก็ไม่มี ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกท่าน ขอบคุณมากครับ